กีได้ยังไงสระอิ
กิ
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 ขิ
จิรุย
ริเก่งมาก
จิ กินิ
ต่อครับ
กิจิดิ
ไม่ สะกดกอ
กอ
อิ
อิ
ดอ
ดอจิต
กิดเก่งมาก ต่อครับ
กออิดอจิต จออิดตอจิต
ต่อ รอ
รออิดอริ
ต่อชอ
จออิดอจิต
ต่อทอ
ตออิดอติด
ต่อนออิดอ
นออิ ดอนิ
ต่อลูก
กออิมอกิน
กิมต่อขอ
กออิมอกิน
ต่อ
จออิมอจิมรอ
โอ้เก่งจังเลย
รออิมอริม
อืม ชอ
จออิมอจิมตออิมอติมนออิมอนิม
อืม
กออินอ กิน
กินต่อ
กออินอขิน
ขินต่อจอ
จออิน
จออีอะไรเออ
ไม่ยุ่ง
เดี๋ยวคุณจัดการให้ จออีนอ
จออินอจิน
ต่อ รอ
รออินอริน
ต่อชอ
จออินอจิน
ต่อทอ
ตออินอติม
ต่อนอ
นออินอนิน
คุณลุงจะให้เขียนว่าคำว่าอัศวินกินปลา เขียนเลยครับ เขียนครับ เร็ว อัศวินเขียนยังไง เขียนเร็ว เขียนตรงนี้
จะอาจจะเป็นแบบก็
คุณน่ะชื่ออัศวินเขียนอัศวินกินปลา เขียนเร็ว อัศวิน
อย่างต้นไม้ตึกก็ได้
เออเขียนเลย อัศวินเขียนยังไง
เด็ก
ไม่ต้องเด็กชาย เขียนอัศวินเลย ไม่ต้องเด็กชาย เขียนอัศวินไปเลย เร็ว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 เดี๋ยวเวลาหมด เร็ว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  อัศวิน
เรือหมดที่ไหนอ่ะ
เออ เร็วเร็ว เดี๋ยวเราต้องกลับไปเรียนที่ที่โรงเรียนใช่ เอ้ย ที่ที่บ้านใช่ไหม เดี๋ยวมันไม่ทัน อัศวิน กิน อ่า กินสะกดไง
ก็อีนอกิน
กออีหรือกออี
ก็อีนอ
เออเขียนเลย กิน กิน ติดกัน ติดกัน กิน ติดเข้าไป เออ ชิดเข้าไป อ่ะ กิน อุ้ยเก่งอ่ะ กิน เอาเร็ว
ก็อีนอกินนะใจนอนหนู
นี่มีสระอะไรเขียนดีๆ กิน ไม่สวยครูเสียใจนะ
มาก็มันดำดำ
เออ สระอิบนวอแหวนสวย สระอิบนกอไก่ไม่สวยอะ เสียใจ เอาเร็วๆ กิน เอาเร็วเร็ว ได้แล้ว ได้แล้ว เร็วเร็วเร็ว เวลาจะหมดแล้ว กินปลาเร็ว อัศวินกินปลา กิน ปลา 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 อ่า สะกดคำว่าฉัน ชิม ไก่ ทอดเออฉันสะกดไงฉัน
พออันจาไม่เอก
ไม่ใช่ฉอพูดฉออะ
โจ อาจา
นอฉันอ่าเขียนสระอะเวลามีตัวตัวสะกดกลายเป็นไม้อะไร
ฉัน โจ
เออฉอนะฉอชิงนะฉัน
อา
ฉอฉอนี่มันชอฉอก็ต้องฉอชิงสิลูก ฉัน
โถ
เออ
แล้วก็ตาอะ
สระอะกลายเป็นไม้อะไรเวลามีตัวสะกด กลายเป็นไม้อะไรไม้อะไรอยู่ข้างบนไม้หันอะไร
ไม่อ่านอัด
เออแกงล่างเป็นไม้หันอากาศอยู่บนชอชิงเลย
ไม่เป็นไม่เป็น
ชออะอะไรชออะอะไรฉัน
เพราะ ฉัน
ชออะ
จ๋า
ตัวสะกดตัวอะไรชออะแล้วมีตัวอะไร นอ
หนู
หนูเขียนไปนอหนู ฉันชิมชิมสะกดไงลูก
โจอีมอ
ไม่อีไม่อีวันนี้เราเรียนสระอี
โจอีมอจิม
เออ เก่งมากเขียนเลยชออีมอชิม
โจ
เออ
จาง
ชอช้าง
ตาอี
เออ
แล้วก็มอหมา
เอาสระอีแล้วเขียนหางทำไมอ่ะสระอีมีหางหรือไม่มีหางพูดอะไรก็ต้องเขียนอย่างนั้นสิลูกเออพูดสระอีเราไม่เขียนสระอีอ่ะชิมชออี
โจอีมอจิม
เออไก่ไก่สะกดไง
โต โต
สอนสอนไปแล้ว
โต อาคา
ไก่กออ่ะสะกดตามครูรุ้งกอ
กอ
ไอ
ไอ
ไก่ไหม
ไอ เอ
เออเอาเร็วเห็นไหมสอนแล้วเขียนอะไรก่อนเขียนกอก่อนแล้วไอก่อน
กอกอ
เอออะไรอยู่ข้างหน้า
ไอคือไอ
เออสระไอไม้มาลัยไงลูก
ไม่ไม่ลอย
เออ นี่มันไม้ม้วน นี่มันไม้ม้วน นี่มันไม้ม้วนไม้มาลัยต้องแหลมแหลมเอาไม้เอาไม้เอาไม้เขียนตัวตรงๆด้วยสระไอไม่ตัวหงิก ไก่ เออไม้เกาะไอไก่ไม้เออ
เอ ก
ทอดสะกดไง
ตอตอ
ทออดอเก่งมากเขียนให้ถูกนะ
ตอดอน
ทออดอ
ตอ
ถ้าสะกดผิดเอ้ยสะกดถูกแล้วเขียนผิดครูรุ้งเสียใจนะเอา
ตอ ตอดอตอ
เออเอา
ไม่ตอตอ
ไม่ต้องไม่โทรทออดอทอดเลยทอทอเขียนยังไง
ตอ
เออทออะไรอะมีสองทอให้เลือก
ตอตง
มีทอทหารกับทอธง
ตอตง
ไม่ใช่
ตอทะ
ใช้ทอทหารสะกดถูกต้องเขียนให้ถูกด้วย
ตอ
เออ
แล้วก็ออ่าง
เออ
แล้วก็
แล้วก็
งองู
เฮ้ยทอดเมื่อกี้สะกดยังไงทอออะไร
งอ
มาไม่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 สะกดใหม่
งองู
ไม่ใช่นั่นมันทอองอทองสะกดคำว่ากองสิ
กอองอก
สะกดงองูสะกดคำว่าของสิ
กอองอก
อ่าอันนี้ไม่ใช่นะเอาสะกดคำว่ากอดสิลูกกอด
กอกอก
ไม่ใช่พูดกอ
ก
อ
อ
ดอ
ด
กอด
ก
สะกดคำว่าทอดสิ
ก
ทอ
อ
ดอทอดดอเด็กลูก
ต
เข้าใจยังทออดอทอด ไหนสะกดคำว่าสอดดิ
ตออกอตอ
สออดอสอดเอาใหม่
ตออดอตอ
สะกดด้วยดอเด็กเข้าใจไหมเอาใหม่สอดสะกด
ตออดอตอ
กอด
กออดอกอ
ทอด
ตออกอตอ
ทออดอทอดอ่ะเขียน แม่กอดผม เขียนแม่ แม่เขียนไง
แม่ แม่แม่เอกแม่
เออ เขียนอะไรก่อนมอก่อนหรือแอก่อน เออ แม่ แม่ เร็ว แม่ กอด กอดสะกดไงเมื่อกี้สะกดไปแล้ว
กออกอก
ฮะ
กอกอกอ
ไม่เอากออกอเอาใหม่สะกดใหม่ก่อนคุณลุงทอด ทออดอทอด
ตออดอดอ
อ่า สอด สออดอสอด
ตออดอตอ
กอด กออดอกอด
กออดอกอ
อ่าเขียนไปแม่กอด
กอ
กอด
กอไก่
เออ
แม่กอ
กออะไร
กออ
อ่าเขียนไปสิ
ออ่าง
เออ แล้วอะไรอีก กอ
ดอกก็ดอเด็ก
เออ แม่กอดผม ผม ผมสะกดไง
ปอ
ผอ ใช่ ผอ เขียนใบผอเลยใช่
ปอปึ้ง
ผอพึ่ง ผออะไร ผอ สะกดตามคุณลุง สะกดคำว่าลมสิ
รอโอโฮ
ลอโอมอ
ลม
ลม สะกดคำว่าดมสิลูก
ดอโอมาดม
ดอโอ มอดมสะกดคำว่าผมสิลูก
ปอโอมาปอ
ผอโอมอผมอ่ะ เขียนไปเลย สระโอหายไปเวลามีตัวสะกด ผอโอมอ เขียนมอ
ปอ
เขียนมอเลยมอ
ปอปึ้งอีกอ่ะ
ไม่ไม่ผอไปแล้วไง ผอไปแล้วก็ขาดมอม้าอย่างเดียว ผอโอมอผมก็เขียนมอม้าตัวเดียว อ่านว่าอะไรแม่อะไร
แม่กอดผม
อ่ะ เขียนใหม่ ผมกอดแม่ ผม เขียนเลยผม
ปอ
เออ ผอ เอาเขียนสิ ผม
โอ
ผอโอ พูดใหม่
ปอโอ
มอผม
มา ผม
กอด
กอโอดก
เออ ก็อดกอดเขียนเลย
กอ
กอไก่ เออ
แล้วก็ออ่าง
เออ
ออ่าง
เออ แล้วก็อะไรอีก
มาเอแม
เออกอด กอออะไร
ดอก
ดอแล้วดออยู่ที่ไหนอะ เห็นไหมเราเขียนคำนี้ไปแล้วเราก็ต้องจำสิลูก
ดอก
ผมกอดแม่ โอเค อันนี้อ่านให้คุณลุงฟัง อ่านว่าอะไรครับ เร็ว
อัด
อ่านอะไร
อัตตาวินกินปลา
โอ้โห ต่อ เร็ว
ฉัน
ฉัน
ฉันจิ้มไก่ทอด
เก่งมาก ต่อ
แม่
แม่อะไร
กอดผม
อืม
ผมกอดแม่
เออ เก่งมากเลย